ที่โทรศัพท์มันเสีย
อุ๊ย เปิดมาก็ตกใจหน้าเจ้าของเลย
ข้าวบ่กินมันก็ขาด
สวัสดีค่ะพี่น้อง
แม่น คนพวมกำลังใหญ่
สวยอะ
เออ บ่ได้เป็นหยัง บ่ได้เสียเส้นเสียเอ็นหยัง แต่ว่า
พี่น้องคะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ โอ้ย แต่ละมื้อแต่ละเว็น
กำลังจะไปร้องเพลงกัน
สิไปร้อง วันนี้ว่าจะไลฟ์สดอยู่นะพี่น้อง แต่ว่าเนาะ พาหลานสาวเพิ่น หลานสาวคุณแม่เฮามาหาหมอ อันนี้ก็มาฮอดโรงหมอแล้ว โรงหมอเมืองไซภูทองพี่น้อง ขอผิดขอโทษขออภัย
ทองพี่น้อง
แม่ผู้บ่าว <laughs> อุ้ย ตาย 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 ตายแล้ว <laughs> อิหยังล่ะบัดทีนี้ <laughs> โอ้ย ตายแล้ว เห็นผู้ชายแล้วมันเล็กเด็กเล็กเด็กนะคะ นี่ครับ จักเพิ่นเป็นหยัง เพิ่นว่าเป็นป้างกินเลือดพี่น้อง ตอนนี้กำลังไปตรวจอยู่นะคะ
กำลังตรวจอยู่ใน
เข้าไปกวดอยู่ห้องว่าแนวใดผลออกมาเนาะ จ้ะ เพิ่นโทรหาแต่เช้านี่ คุณอาถ่ายคลิปหรือเปล่าเนาะ โทรหาคุณอาบ่ติด วันนี้ก็เลยโทรหาหนูว่าให้พามานะคะ ให้คุณอาพามา ก็เลยมา ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลแล้วค่ะ เมืองไซภูทองเฮา ตอนนี้สาวเอื้อย เมื่อก่อนสาวเอื้อยก็อยู่ในอันตัวเมืองนี่แหละ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ย้ายขึ้นไปอีกตัวเมืองแล้ว ก็เลยแบบบ่ได้ขึ้นกับตัวเมืองนี่แล้ว แล้วก็มากันห้าคนนะคะ มีคุณอาวด้วย คุณอาวก็ยังบ่เซาหวัดอยู่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็รู้สึกเจ็บคออยู่เดี๋ยวนี้ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้อง แบบคนก็ปรับโตนำบ่ทันพี่น้อง
คนค่อนฮ้อน คนค่อนหนาว แล้วคน
แม่น หลังจากฝนตกมาปุ๊บ เพราะว่าอากาศร้อนปั๊บเนาะ แม่ เพราะว่าหนาวมาเลย มันก็เลยปรับตัวนำบ่ทันเนาะ ก็เลยแบบเป็นไข้ขึ้น คันไข้ก็แบบบ่ได้มื้อสองมื้อคือแต่ก่อน ไข้ก็เป็นอาทิตย์ก็ยังบ่เซา
แม่น โอ้ ผู้ลางคนเป็นทิด
แม่น
ผู้ไวผู้ช้าได้อันไข้นะก็บ่
แล้วแต่ภูมิต้านทานไผลาวพี่น้อง บางคนภูมิต้านทานดีก็บ่ได้เจ็บบ่ได้ไข้
ผู้ลางคนผาเป็นทิดปลาย
แม่น นี่ก็อยู่โรงพยาบาลนะคะ จะพาไปดูบรรยากาศด้านนอก ไปหาดูผู้ชายเลย เข้าทางนั้นออกทางนี้ นี่จะเป็นโรงพยาบาลตัวเมืองไซภูทองนั่นเองครับพี่น้อง กะสาวเอื้อยก็มาครั้งแรก แบบ ก็เคยมาอยู่เนาะ เขาว่าครั้งแรกว่าซั่น ก็เคยมาครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ จริงๆก็บ่ค่อยได้มาดอกโรงพยาบาลอันนี้นะ บ้านตัวเมืองนี่นะ สิมีตึกสี่ห้าตึกพี่น้อง อาคาร ก็จะมีต้นไม้ใบหญ้าร่มรื่นนะคะ แล้วก็ข้างๆกำแพงก็สิปลูกดอกไม้ อันนี้ก็ประมาณ 10 โมง สิ 11 โมงแล้วพี่น้อง เฮามาก็สวยเติบ รถผู้บ่าว แต่มื้อกะไปนั่นมานี่ตลอดพี่น้องเอ้ย มื้อวานนี้ก็ไปไลฟ์สด ขอบคุณมาลัยน้ำใจทุกๆ คนด้วยนะคะ ที่มอบให้ จักตึกอิหยังนี่พี่น้อง ก็บรรยากาศก็น่าจะประมาณนี้เนาะ เพราะว่าตัวเมืองนี่นะ สิเป็นทางดำพี่น้อง แต่งหน้ามามื้อนี้จนตกใจหน้าเจ้าของพี่น้องเอ้ย ก็สิปลูกต้นไม้ใบหญ้า โอ้ย ผู้บ่าวทหาร มีร้านค้า เดี๋ยวจะมาเบิ่งก่อน ว่าร้านค้านี่มีอะไรบ้าง จะมีแนวกินพี่น้อง โอ้ย ผู้บ่าว โอ้ย สมาเปื้อนแท้ มีหยังขายเนี่ยบัดนี้ โอ้ บ่มีปิ้งเป็ดเลย มีหยังขายเนี่ยบ่ บ่มีปิ้งเป็ดเนี่ยบ่แม่
บ่มี
โอ้ย
มีอยู่บ่ปิ้งเป็ดนั่น
อันนี้ก็สิเป็นร้านค้าพี่น้อง ต่อหน้าโรงพยาบาลนั่นเอง โอ้ มีกาแฟ โอ้ย บ่กินดอก เป็นหวัดอยู่ ที่จริงก็อยากอยู่เด้ เฝอก็มีเด้อพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวนะ อยู่ฝั่งไทยบ่มีเฝอให้กินเด้อพี่น้องเอ้ย อยู่ฝั่งลาวมีเด้อ อยู่ฝั่งลาวมีได้เฝอพี่น้อง ฝั่งไทยบ่มีได้ ส่วนหลายของสิเอามาขายก็เอามาแต่ไทยนั่นแหละ ขนมขนม นี่ทางดำก็จะบ่เป็นทางดำนะพี่น้อง มันจะเป็นร้านค้านะคะ ร้านค้าตัวนี้ อันก็จะเป็นทุ่งนาพี่น้อง ผ่านมาทางนั้นเลยเมื่อกี้ บรรยากาศก็ 10 โมงพี่น้อง 11 โมง เบิ่งตะเว็น ขี้เมฆบังเบิด มื้อนี้จักเป็นหยัง คือฝนสิตก เอาผู้บ่าว อันนี้ตัวเมือง ตัวเมืองไซภูทองพี่น้อง อันนี้นะ โรงหมอเมืองเขาเอิ้น อันนี้ก็เป็นเมืองไซภูทอง ห้องการสาธารณสุขเนาะ ก็สิเป็นโรงหมอเมืองไซภูทองเนาะ เข้ามากะสิเห็นตึกใหญ่โลดเนาะ ตึกใหญ่ อันนี้ก็คือแผนที่หรือเปล่า น่าจะใช่นะ แผนที่ตัวเมือง แผนที่ แผนวาดสาธารณสุข แผนวาด เอิ้นแผนวาดเนาะ เป็นแผนที่ เป็นอันนี้แหน่ ไปเบิ่งก่อน <coughs> ออกมาแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็ออกมาแล้วค่ะ
อันเพิ่นว่าแท้ เพิ่นว่าให้ไปสวรรค์ติ
สิไปต่ออีก ตายแล้วพี่น้อง
ขาดเลือด แต่ในนี้มันเครื่องตรวจมันรั่ว มันตรวจบ่ได้ ตรวจได้ซื่อๆ แต่มันก็อยู่ได้อยู่นะ
เครื่องตรวจเพพี่น้อง เครื่องเสีย ตรวจบ่ได้ คันสิใส่แบบใส่เลือดสุ่มสี่สุ่มห้าก็ใส่บ่ได้ โอ้ย มันก็จะไปตัวเมืองแล้ว ตัวเมืองสะหวันพี่น้อง
โดย บัดนี้สิไปแขวง
ไปแขวง บ่แม่นตัวเมือง คันว่าฝั่งไทยก็จะเป็นจังหวัดนั่นแหละพี่น้อง นั่นก็จะเป็นตัวอำเภอเนาะ มานี่เลย
<laughs>
ทางกับว่าสั่นดอกแดกดอกแดก ตอนนี้เราก็จะไปตัวเมือง ตัวแขวงพี่น้อง ตัวแขวงสะหวันเลย คือตัวเมือง
แขวงสะหวันบัดพี่น้อง
ใช่ ตอนแรกว่าจะเมือเอาของไหม ถามคุณแม่ว่า คุณแม่ว่าบ่เมือ ว่าซั่น ไปต่อเลย บุกเลย บุกก็บุกค่ะ ไปไหนไปกันนะคะ
จะเดินต่อไปอีกครับ
แม่พี่น้องเอ้ย ยามลำบากกัน ดูแลกัน
ตอนนี้ผมยังบ่ว่างเลยครับ กำลังสิเข้าไปสวรรค์
จะเป็นเรื่องแฮง เรื่องแฮงอีหลีเด้พี่น้องเบิ่ง
เรื่องแฮงจะบ่เป็น
จะบ่เป็นสีคน
คันใส่นี่ ปกติแล้วเขาให้ใส่อันทุกเดือนแม่นบ่แม่
เขาให้ใส่ทุกเดือนบ่แม่น หรือว่า 3 เดือนใส่เทื่อหนึ่ง
จักนะ
แต่ว่าเขาให้มาไปตรวจ ไปตรวจแล้ว
ใส่แล้ว
ไปตรวจแล้ว ถ้ามันขาดแล้วจั่งใส่มันน่ะ
เขามาใส่แล้วมันปกติไปแล้วบ่ได้ใส่ เขาก็ไปติดตาม
มันก็บ่ได้ค่อยไข้ปานใดนะ มันก็หาก็มาไข้นี่แล้ว
ไข้บางช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงเนาะ
เออ
อากาศเปลี่ยนแปลงมันก็ไข้มา โอ้ย ภูมิแบบภูมิต้านทานก็บ่ดีนะพี่น้อง ภูมิต้านทาน ข้าน้อยก็บ่ค่อยมีภูมิต้านทาน
มาได้
ทางบ่เคยไปก็ได้ไปทางบ่เคยมาก็ได้มา
เออ
อันนี้จะเป็นทางตัว
อันเส้นคลองนี่บ่ทันไปแล่นจักเทื่อบ่
ขึ้น สวรรค์พี่น้อง
ไปฮอดแต่บ้านหัวหาดเนี่ย
เออ
มื้อบุญนั่นแหละ
อืม
เส้นทางไป
หัวหาดค่ะ
เส้น
เอาจ้ะ
โอ๊ย อันนี้บ่ได้ขายบ้านเจ้าของนะพี่น้อง <laughs>
บอกว่า
บอกว่าไม่ได้ขายบ้านตัวเองนะ
ขับรถดีๆเด้อ เดินทางปลอดภัยโอเค
อันนี้จะเป็นบ้านบุงนาดีที่จริงกับพุ่นขามครัวพุ่นไป
ใกล้แล้วบ่บ้านอะไรบ้านนาพานนะพี่
มายัง ไกลแล้วแม่เนี่ยมา
กลายมาแล้ว
ผ่านมาแล้ว
โอ้
มาแต่ว่ากับเจลอง
มาแต่ว่าลืมเพิ่น อันนี้มันสิฮอดบ้านตะโพ
ตอนนี้เราก็มุ่งหน้าขึ้นสู่สวรรณเขตนะคะ
โอ๊ย โอ๊ย จักหม้องใดคุ้มบ่ได้บ่คุ้ม
บ่ว่าสิเป็นแนวใด
นั่นของเฮาทางบ่เคยเที่ยว
ผู้บ่าวเลื่อนกระจกก่อน
โอ้ยอยากผู้บ่าวพอได้อัน
พ่อเพิ่นบอกเป็นผู้ขับน่ะ
พ่อที่แม่นที่บอกเบิ่งนั่นคือได้
เออ
พ่อโปให้ซอยบ่จ้า
ป้าปูบ่ให้ซอยบ่น่ะก็ลืมว่าหยอกซะว่าแต่ฝากมาไกลมาไกลเลยเนาะยังบ่ได้ยิน
เออ
<laughs> อาลีอาลอเนาะสันดานของหนูก็อย่างนี้แหละค่ะ ธรรมดาเลยพี่น้องเอ้ยอยู่ไสมีกระเทยอยู่นั่นก็มีความสุข
อ๋อคุ้ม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 
โอ๊ย โอ๊ยเนาะ
นี่ครับไปเทิงก็บ่ได้
นะ
อืม
อีกโดนเติบพี่น้องก็สอดตัวเมืองสวรรค์ก็ได้
โดย
ใกล้บ่นี่ทางนี้
ไกลเติบเด้อคุณอาโอ้ย เลยบ้านนั้น ทาโพไปกับบ้านอันเนี้ยก็
ไปแต่บักหน้ายังเอาอยู่
สปอยผักคาผักคาสปอยขึ้นไปเรื่อยๆ
เส้นตัวนี้
หนูก็ไป
อันนั้นเด้
ข้างสองข้างแหละหนูไป
นางแอนหั่นน่ะพานางแอนไปตอนนั้นเด้
รถอัน
รถห้องหมอส่งนั่นเด้
ใครแต่มันเป็นทางดำพี่น้องเอ้ย
ไปเส้นนี้แหละ รถแป๊บเดียวหนึ่งก็หลด
ใครแต่เป็นทางดำนี่ เราก็แบบง่ายในการเดินทางนี่ จริงๆทางขึ้นตัวเมืองก็เป็นทางดำเบิดนั่นแหละเนาะ ง่ายแต่แถวบ้านเฮานั่นแหละเป็นทางแดงพี่น้องคันฝนตกมาก็ลำบากนิดนึง วันนี้นิดนึงแหละอลิอลอเลย ตอนนี้ก็ทางแห้งแล้วก็ไปสะดวกสบายแน่แล้วเพราะพายุก็สิเข้ามาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยประมาณ
สาหัสเติบ
แม่น
วันที่ 15 16ว่าซั่น
อายุ ที่ 15 56
เริ่มเข้ามาอีกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
อาจจะสิคอยสิแห้งหอหินทางคุณสิว่าผ่อนเขาฟู
โดย พรเขาภูก็โหแฮงเติบได้แม่เอ้ย
สิแห้ง เออผ่อนเขาฟู
มันก็สิประมาณน่ะเพราะว่าอันดินมันก็ยังชุ่มอยู่เนาะแม่เนาะ
แม่น
ตกคราวเดียวมันก็โหงแล้ว
มันก็สิแห้งแต่ว่าผ่อนเขาฟู
โอเคพี่น้องเราก็สิเดินทางต่อนะครับพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อครับพี่น้องโอ้ยจะพาหลานไปโรงพยาบาลนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจเพิ่นให้เด้อค่ะพี่น้องแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามให้หนูด้วยนะคะฝากดูคลิปให้จบคลิปแล้วก็ฝากดูโฆษณาด้วยนะคะขอบคุณค่ะพบกันคลิปหน้า
ผู้บ่าว บ่าวทั้ง